มาให้หนูหน่อย
อืม
ว่าหนูจะทำโครงการเนี้ยเพื่อจะให้ คือหมอเนี่ยมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเด็กที่กำลังอยู่ในวัย14-15
อืม
แล้วก็ให้ตำรวจมา
ครับ
พอหนูให้เพื่อนเขามาแล้วเพื่อนเขาเนี่ยจูงเขาไปบ้านเกาะไปบางมะฝ่อไม่รู้ว่าไปแข่งบอลหรือไปทำอะไรแต่ที่ได้ทราบมาคือไม่ได้ไปแข่งหรอกไปดูเขา
อืม อืม
ก็จะดึงกันไปหมดทีนี้ลูกหนูเนี่ย เป็นลูกหนูหนูก็แบบหนูก็จะพูดมากไปหนูก็กลัวว่าจะพูดมากหนูก็เลยปล่อยให้สายันพูด
อืม
สายันก็เลยพูดว่าถ้าโครงการที่แม่ทำอ่ะ
อืม
ลูกยังไม่อยู่
อืม
แล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงไอเด็กพวกนั้นมันก็ประงึกหน้าประงึกแบบจะชวนไปลูกหนูไปให้ได้ว่าหนูก็พยายามเอาดึงไอ้พวกนั้นให้มันนั่งมันก็ไม่ยอมนั่งนะหนูก็เลยบอกว่ามิ้วดูสิเนี่ยขนาดแม่ทำโครงการเนี้ยเพื่อหนูเพื่อทุกคนเนี่ยยังไม่ยอมอยู่เลย
อืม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 
หนูก็เห็นใจว่ามันก็สงสัยว่ามันคิดว่าหนูเป็นแม่คือนั่งอยู่แล้วแบบแต่ตามันจะแดงนะมันคืออีกใจนึงก็จะสับสนว่า
อืมอืม
อยากจะไปกับเพื่อนเพราะเพื่อนกำลังจูงตัวเองดึงไปอยู่ในวันนั้นแล้วอีกใจนึงก็คือแม่นั่งน้ำตาจะไหลไปไหนหนูก็พยายามลุงบ้างสายยันบ้างแล้วก็หนูบ้างหนูก็บอกว่าแม่ก็ไม่ว่าถ้าจะไปแต่ขอให้เสร็จโครงการนี้หน่อยเขาก็เลยไม่ไปแล้วก็พอลูกหนูจะเป็นพักหนึ่งที่เขาเหมือนเก็บความเครียดไว้แต่สักพักหนึ่งเราคุยกับอีทอนคุยกับคนนู้นคนนี้ก็หายแล้วหนูต้องบอกว่าถ้าการดึงถ้าผู้ปกครองช่วยดึงบ้างไม่ใช่ให้พี่เลี้ยงหรือว่าผู้นำในหมู่บ้านมาดึง
อืม ครับ ถูก ถูก
เราก็จะดึงลูกเราอยู่แต่ทีนี้ผู้ปกครองทุกคนน่ะไม่ช่วยกันดึงหนูเนี่ยพยายามดึงลูกหนูหนูไปดูเกรดลูกหนูมานะว่าเมื่อต้นมาอาทิตย์ที่แล้วเทอมแรกหนูดึงไปเรียนอทบได้1กว่าเกรดเฉลี่ย
ถูก ครับ
พอมาเทอมที่2ลูกหนูเริ่มไปแล้วเหลือ 0.82 ครูบอกว่ารู้ว่าเขาเกแต่ไม่ใช่ว่ามีวรวัฒน์คนเดียวที่เกหนูก็เข้าใจหนูก็กลับมาสอนหนูบอกว่าอันนี้มันแก้ไขได้แล้วมาเทอมเนี้ยอีกเทอมก็ขึ้นไปได้1กว่าแล้วเนี่ยก็ยังคุยกับน้ำอยู่ว่าเขาชอบเล่นเฟซบุ๊กคุยกับน้ำหนูก็บอกน้ำช่วยคือช่วยพี่ไงหนูก็ช่วยลูกหนูไงว่าดึงเขาขึ้นมาหนูก็เอาเกรดพี่สาวเขาไปให้เขาดูก็พยายามดึงไว้เนี่ยตอนเนี้ยว่าบางครั้งก็พ่อเขาก็เหมือนเหนื่อยแล้วก็ชอบดุเขาแต่ว่าหนูก็พยายามตอนนี้ไม่ให้ตี
อืม อืม
เพราะตีหนูบอกว่าตีเนี่ยมันช่วยประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งตียิ่งกือยิ่งดื้อยิ่งเข้าหายิ่งตาเป่งเขาใส่หนูก็พยายามอ่อนเขาใส่
อืม อืม
ก็อ่อนกลับมานิดนึงแล้วตอนนี้ คือเบาเบานิดนึงแต่ว่าก็ต้องดึงให้เลยม.3ให้ได้
อืม ครับใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือ